ตอนนี้เราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรม Endnote กันนะคะ เริ่มด้วยเราจะต้องมาที่ Website ของสำนักหอสมุดกลางก่อนนะคะ lib.swu.ac.th นะคะ จากนั้นมาที่โปรแกรมจัดการบรรณานุกรม และคลิกมาที่ Endnote นะคะ แล้วมาที่ดาวน์โหลดโปรแกรมตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่รหัสบัวสี เราก็จะเข้าสู่หน้าดาวน์โหลดโปรแกรม Endnote นะคะ ก็จะมีทั้ง Endnote สำหรับ Windows และ Endnote สำหรับ Mac นะคะ สำหรับ Mac นะคะ สามารถคลิกแล้วก็ติดตั้งในเครื่องได้เลยนะคะ แต่สำหรับ Windows นะคะ จะต้องมีการดาวน์โหลดตัวโปรแกรม 2 ไฟล์ลงเครื่องก่อนนะคะ จากนั้นถึงทำการติดตั้ง ลงเครื่องนะคะ ตอนนี้เรามีเวอร์ชันของ Endnote 3 เวอร์ชันที่ให้บริการนะคะ X9 20 และ 21 นะคะ วิธีการติดตั้งไม่ต่างกันนะคะ ทุกท่านสามารถมาอ่านดูคู่มือ ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตยกตัวอย่างการติดตั้ง Endnote เวอร์ชัน 21 แล้วกันนะคะ เราคลิกที่ดาวน์โหลดนะคะ จากนั้นเราจะได้ไฟล์ลักษณะไฟล์ zip แบบนี้ขึ้นมานะคะ ทำการแตกไฟล์ก่อน นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วอย่าเพิ่งดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้งนะคะ เราต้องนำ2ไฟล์นี้ลงเครื่องก่อนนะคะ นำ2ไฟล์นี้ลงเครื่องก่อน จากนั้นก็ดับเบิลคลิกที่ไฟล์โปรแกรมนะคะ .msi ตรงนี้นะคะ ก็จะโชว์เวอร์ชันของ Endnote นะคะ Next ถ้าเราทำการติดตั้งที่ถูกต้องนะคะ เครื่องจะไม่ถาม Product Key ไม่ถาม Serial Number นะคะ แต่ว่าบางท่านที่พบว่าทำไมเครื่องยังถาม Product Key อยู่นั่นหมายความว่าตอนที่เปิดไฟล์ตรงนี้แล้วอะค่ะ ก็ทำการดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้งเลยนะคะ เครื่องมันก็เลยถามนะคะ วิธีการที่ถูกต้องคือจะต้องนำ2ไฟล์ลงเครื่องก่อนนะคะ แล้วก็ทำการติดตั้งในเครื่องนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เครื่องจะไม่ถามให้เราใส่ Product Key นะคะ แล้วก็ next ไปเรื่อยๆนะคะ accept นะคะ อันนี้ตั้งค่าไว้ที่ typical ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็ next next ไปนะคะ แล้วก็ติดตั้ง เครื่องก็จะถามว่า จะอนุญาตให้ติดตั้งโปรแกรมนี้ไหม เราก็ yes นะคะ จากนั้นก็จะทำการรันโปรแกรมตามปกตินะคะ ซึ่งใช้เวลาไม่นานนะคะ จากนั้นตัวโปรแกรมก็สามารถติดตั้งได้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็คลิก finish นะคะ เป็นการ ติดตั้งโปรแกรมจัดการบรรณานุกรม Endnote เสร็จสิ้นนะคะ